บ้านผมเนี่ยเจอเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
น้องไบรท์ไม่รู้มีหรือเปล่าที่บ้านมีไหม
อะไรคะ
หอยทากอะ
โอ้ยเยอะค่ะ
อ๋อมีมี
นะฮะ
ปกติเห็นไต่ๆแล้วก็ปัดๆนะคะ
จับออก
นะฮะ
แต่จากนี้ไปอาจจะเปลี่ยนใจ
ขวัญ ขวัญปัดเหรอตัวก็ไม่เล็กนะหอยทาก
ต้องจับมัน
ก็ไม่งั้นเดี๋ยวรถทับนะคะก็ทำยังไงสักอย่างเขี่ยไป
เออ
นะคะแต่คราวนี้อาจจะเปลี่ยนใจแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นหอยทากพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะคะแต่ว่าฮิตมากหลายๆคนนี่คงจะรู้ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีนิยมเอาเมือกของหอยทากเนี่ยมา
อืม
มาเสริมสวยนี่แหละค่ะสถานเสริมความงามญี่ปุ่นแห่งนี้ค่ะนำเสนอคอร์สเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า
ฮะ อย่าบอกเอาหอยทากมาก่อนนะฮะ
ถูกต้องนอนลงไปเลยค่ะนอนเสร็จทำความสะอาดหน้าเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
อ้า ว
ปล่อยหอยทากลงไปเดินเลย เขาบอกว่าน้ำเมือกของหอยทากเนี่ยมีส่วนประกอบของโปรตีนสาร antioxidant แล้วก็กรดไฮยาลูนิกซึ่งเชื่อว่าจะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวแล้วก็
โอ้ย อันนี้เป็นความเชื่อของเขานะฮะ เราไม่จำเป็นต้องทำตามนะฮะ
หรือมันหอยทากพันธุ์เดียวกันกับที่คานที่บ้านเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าพึ่ง
อย่าไปทำเองนะฮะ
อย่าลองเดี๋ยวพี่ยุทธจะลองให้ก่อน
อย่าให้น้องไบร์ทลองพี่มีอยู่ที่บ้านสองตัว ตัวใหญ่มันอยู่ที่ประจำของมัน
เขาบอกมัน มันช่วยรักษารอยไหม้จากแสงแดดได้ด้วยเนี่ยนะคะ สะ
เขาเชื่ออย่างนั้นเราต้องอื
ใช่ แล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่เพิ่งค้นพบค้นพบมาแล้ว สองพัน กว่าปีในโบราณเนี่ยนะคะฮิปโปคราติสเนี่ย สองพัน ปีก่อนใช้หอยทากมาผสมกับนมเปรี้ยวรักษาอาการอักเสบของผิวหนัง อืมแต่ไปตอนไปเกาหลีนี่ก็เห็นเยอะนะคะพวกครีมหอยทากมาสก์หอยทากอะไรก็หอยทากอ่ะ
เหรอ อันนั้นก็ยังว่ากันนะฮะแต่เอาตัวหอยทาก
แต่นี้มันเป็นๆเลย
อันนี้
เลยเนี่ย
อ่ะ
สดไงคะคุณพี่
ฮะ
สดๆไงคะ
ไม่ขวัญสนใจเดี๋ยวพี่มีอยู่ที่บ้านสองตัวมันอยู่ที่ประจำ
น้องแพ้ง่ายอ่ะพี่ต้องลองก่อนอืม
อ่ะ ช่วงหน้ากลับมาเรื่องเล่าเช้านี้กีฬาครับ
นี่แหละค่ะ ค่ะ